เอา sticky bomb ไปกินดิ เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีกดิ เอาไปอีก เรียบร้อย <laughs> สุดยอด สวัสดีครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน offline mode เหมือนเดิมนะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งรถกันครับ เดี๋ยวไปดูรถกันก่อน นี่คันนี้ครับ มอไซค์สุดเท่คันนี้นะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นผมเอามาขับเล่นไปทีนึงแล้วในในคลิปโงกุลนะครับนะ เจ้าคันนี้มันมีชื่อว่า Kaneda Bike นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มาจากการ์ตูนเรื่อง Akira นะครับ การ์ตูนค่อนข้างจะเก่านิดนึง ตั้งแต่สมัยปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ก็ประมาณบวกลบคูณหารแล้วอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ปีนะครับการ์ตูนเรื่องนี้นะ หลายคนน่าจะอาจจะแบบไม่เคยดูนะครับ แต่ว่าสนุกเหมือนกันมันเป็นการ์ตูนแนวแบบไซไฟ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีเจ้ามอเตอร์ไซค์รุ่นนี้อยู่ในการ์ตูนด้วยนะครับ แล้วก็มันถูกเอามาผลิตเป็นแบบโมเดลผลิตเป็นแบบรถที่ขับจริงๆเนี่ยหลายรูปแบบมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็มาอยู่ใน mod ใน จี ที เอ เรียบร้อยนะฮะ นะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองแต่งกันดูว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง คือดูจากรูปทรงนี้แบบว่าโคตรเท่อะเห็นแวบแรกแล้วแบบชอบเลยอะเท่มาก เดี๋ยวผมให้ดูให้ดู first person ก่อน นี่สังเกตสังเกตหน้าปัดเขานะครับ ถอดมาจากในการ์ตูนเป๊ะๆเลยเป็นแบบดิจิตอลแบบโลกอนาคตนิดนึง นี่แล้วเวลาเราบิดคันเร่งนี่แบบตัวเลขมันวิ่งนะครับ บนหน้าปัดมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เรือนไมล์แบบหลอกๆนะ เออ แม่อย่างล้ำอย่างล้ำ นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งอะไรเลยฮะเนี่ยบิดเฉยๆนี่ปาไปร้อยแปดร้อยเก้าแล้วอะเนี่ยสองร้อยแล้วอะนี่ผมไม่ได้กดเทอร์โบนะ <laughs> นี่ผมขับปกติเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถบรรทุก แม่รถบรรทุกนี่ ขับไม่ดูเลยฮะ มา เดี๋ยวเราลองเอาไปแต่งกันดูดีกว่า นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งอะไรสองร้อยแล้วแต่งแล้วจะขนาดไหนนะครับ ไปอู่กัน อ้าวอู่อยู่ฝั่งนู้น <laughs> มา ไหนยกล้อหน่อย นี่ โอ้โห ยกอย่างสูง <laughs> แดะ แม่ ยกล้อแบบว่าไฮเทคมาก ว้าวมาถึงอู่แล้ว ยางนี่แบบว่าใหญ่มากอะ ยางแบบเรียบมาก ไม่มีดอกยางเลยฮะ สงสัยเอาไว้ขี่แบบ ขี่ในสนามหรือเปล่า ทางเรียบขนาดนี้ ไป เข้าอู โมเดลต้นแบบรู้สึกจะมาจาก Vindicator นะฮะ มาดูกันว่าแต่งอะไรได้บ้าง Armor โอ้ เดี๋ยวนะ ดูค่า status มาเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยนะ Top Speed ก็เต็ม Acceleration เต็ม เบรกเต็ม Traction เต็ม โอ้ ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แม่ รู้สึกมันโดนจูนมาให้แบบ ให้แรงตั้งแต่ต้นนะครับเนี่ย โอ้ นี่ผมไม่ต้องแต่งก็ได้นะ เต็มขนาดนี้ Engine อะ แต่งไปหน่อยกันเหนียว แต่ไม่แต่งนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย ไฟ ไฟ ซีนอน อ่ะ จัดไป ยังแต่งไฟได้อยู่ เพลท อันนี้ป้ายทะเบียนไม่มีนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อันนี้อะไรครับ ลาย แต่งสีไม่ได้นะ อ๋อ เอาแบบเลือกแบบมีลายกับไม่มีลาย ไอคนโมลายนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แม่ มี Citizen มี Canon อ่ะ ใส่ให้เขาหน่อย อันนี้โหลด โหลดเตี้ย ไม่มีผลอะไรเลยครับ อันนี้ก็เกียร์ ใส่ไปงั้นแหละ เทอร์โบก็จัดไป ล้อ มาดูล้อกัน โอ้โห ล้อ พอแต่งปุ๊บทำไมมันน่าเกลียดเลย <laughs> อันกระติ๋วหนึ่ง เอาล้อเดิมมาดีแล้วนะ ล้อหลังก็น่าจะเหมือนกัน อ่ะ เหมือนกันเป๊ะ ไม่ต้องแต่งนะครับ ยางอะไรก็ไม่ต้อง ก็หมดแล้ว แต่งได้แค่นี้เองนะ สรุปไม่ต้องไปยุ่งกับของแต่งนะครับ ของเดิมก็แบบ โคตรแรงอยู่แล้วนะ แม่ฟังเสียงฟังเสียง รู้สึกมันจะแต่งสีไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใช้ เมนูแต่งเอา มา Vehicle Option Menu Custom นะครับ แล้วก็ ไป Paint เลย หาที่แต่งสี จริงๆแดงนี่มันก็สวยแบบ แบบต้นฉบับของมันอยู่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีอื่นกันดู Primary เอานี่เลย อาร์ จี บี เลยง่ายดี อ่ะ เปลี่ยนสีได้อยู่ โอ้โห น้ำเงินยังแจ่มมาก นี่เขียว โอ้โห เขียวแสบดากมาก <laughs> มีสีอะไรอีก อ๋อ ส้ม ส้ม อันนี้เป็น Golden Shower นี่ Orange โอ้ สีส้มโดนใจครับ จัดไปดีกว่าสีส้มชอบชอบ มา โอเค ไป เราพร้อมจะแว้นกันมานานแล้ว วู้ แม่ ยังเหมือนเดิมครับ ขับแรงยังไงก็แรงอย่างนั้นนะเวลาไม่เคยเปลี่ยนชั้นแม่ รู้สึกจะเป็นเพลง โอ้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 รถเมล์รถเมล์ ว้าว สุดยอด ว้า มาเดี๋ยวก่อนจะแว้นเราไปไปดูความเร็ว แบบเต็มๆของมันดีกว่าว่าว่าทำได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยังไม่เคยเทสแบบทางตรงๆโล่งๆเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ ไปนู่นเลย หนามบิน ตรงๆยาวๆแน่นอน มามุมไหนดีมุมนี้แล้วกันครับ เมื่อกี้ขนาดในถนนในเมืองนะล่อไปสองร้อย มาสามสองหนึ่งไปเลย ต้องดู first person ด้วยเพื่อความเท่ฮะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบครับโอ้โห สองร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหกอื้อหือ หมดสนามก่อน แม่ นี่คือไม่ได้ใช้เทอร์โบนะครับนี่ใช้แบบความเร็วของตัวรถอย่างเดียวสองร้อยสี่สิบหกโอ้โห เดี๋ยวลองเอาไปแข่ง drag ทางเรียบนี่ผมว่า ผมว่าซุปเปอร์คาร์นี่มีหนาวแน่นอนแม่ มาวันนี้รถเราแรงเดี๋ยวต้องแว้นกันแบบถนนยาวๆฮะชมไฟยามค่ำคืนนี่ เปิดไฟฉุกเฉินขับด้วยเฟี้ยวเงาะ โอ้วันนี้รู้สึกว่ารถจะเยอะนะครับน่าจะไปลอยกระทงกันหรือเปล่า <laughs> วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำกระนองเต็มตลิ่ง แม่ ซัดยาวไปครับถนนตรงเป็นไงครับความเร็ว สองร้อยสามสิบนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยแรงมากคันนี้นี่ถ้าผมกดเทอร์โบ แม่ขึ้นสามร้อยแบบสบายๆเลย อืออุ้ยเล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 ย จะลองเอาไป test สนามแข่งซะหน่อย ไม่เป็นไรฮะทางนี้ไปได้ ตามทางไปเรื่อยๆ แม่แรงขนาดนี้แล้วใครมันจะตามทัน สัดยาวไปครับ เลยเลยเลย นี่ไม่ได้หมอบไม่ได้อะไรเลยนะฮะ นี่แบบ กด ดับเบิลยู อย่างเดียวเลยนะ แรงขนาดนี้ โอ้โห เอ้ย โอ้โห วู้ฮู้ เทอร์โบช่วยไปหน่อยนึง โอเค มาได้อยู่ แม่ของเขาดีจริง มามามาเจอสนามแข่งแล้ว ไปทางลัดเลยดีกว่า วู้ฮู้ โอ้ ไม่มีคนเลย มีคนแข่งไหม โอเค มีคนแข่งอยู่ฮะ
Pete's going home to the wife.
ว่าแข่งอะไรกันวะเนี่ย แข่งรถเข็นเหรอ
Hey, it was your damn recommendation.
<laughs> ว่าว่าไงนายแข่งอะไรกันนะ เราขอแข่งด้วยคนดิ
Let's get a race on, pal.
มา
Let's see what you're made of, son.
โอ้โห <laughs> แข่งรถเข็น โอ้โห หมดกัน เราอุตส่าห์จะเอาคานิดะมาแข่ง <laughs> ทำไมพวกนายเล่นรถเข็นกันอย่างนั้น แล้วเราใช้มอเตอร์ไซค์อยู่คนเดียว มาจัดให้เขาหน่อยไหนๆก็มาแล้ว <laughs> หมดกันคานิดะเรา ไป
Relax, you already lost.
เข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก โอ้โห ดูดูดู
Bye-bye.
ไปก่อนละ เข้าเส้นชัยก่อนแล้วฮะ รีบ เราไม่รอรถเข็นหรอกนาย กองแก๊งมาก เอ้าล่วง ไม่เป็นไร ขึ้นได้อยู่ ชิวๆครับ เฮ้ย รถเข็นจะแซง รถเข็นจะแซง ว่าอย่าใช่นะ ว้า ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ทั้งหมดหกคนฮะตอนนี้ แม่ช่างน่าภูมิใจยิ่งนัก โอ้โห มีกองเชียร์ด้วย เอาระเบิดเครื่องกองเชียร์หน่อยได้ไหม <laughs> หมั่นไส้จริงเลย เฮ้ย ถ้าเอาเอาเอาระเบิดโยนตรงนี้อะ ถ้าเราเอาระเบิดโยนแล้ว
Good night.
อุ๊ย <laughs> แม่ถึงกับต้องเริ่มใหม่กันเลยทีเดียวฮะ เราทำไงถึงจะล้มการแข่งขันนี้ได้ ไม่ทันแล้วใช่ไหม ต้องชนะอย่างเดียวใช่ไหม จัดไป เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ เมื่อกี้แค่หยอก กรรมการปรับฟาวเลยเมื่อกี้ ห้ามทำร้ายผู้เข้าแข่งขันนะครับ จัดไป โอ้ขึ้นทางนี้ทางนี้ มอมีเทอร์โบไปได้ทุกที่อยู่แล้ว ไป หักเลี้ยวหักเลี้ยวหักเลี้ยว โอเค ยาวไป แม่สนามก็แบบว่าพร้อมจะแบบลื่นลงข้างล่างได้ทุกเมื่อครับ เหมือนมันจะให้อ้อมลงข้างล่าง ไปเรื่อยๆซัดยาวครับนำเลี้ยวนำเลี้ยว ข้างหลังตามมาติดๆไว้ไอ้แก๊งรถเข็น <laughs> ไปขโมยรถเข็นที่ไหนมาขโมยรถเข็นโลตัสมาแน่เลย เอ้ย มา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 
No, you do not!
ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง จัดมา โอเคเลี้ยวลงเลี้ยวลง มา จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคเส้นชัยอยู่หน้าครับชิวๆแม่ยกล้อเข้าเส้นชัยวู้ฮู้ แม่ภูมิใจเหลือเกิน มาเดี๋ยวมาลองด่านแปลกๆกันบ้างฮะ ด่านลอยฟ้าแม่ โอ้โห อย่างฉวัดเฉวียนฮะรู้สึกว่าด่านนี้มันจะ ขี่รถ อ้อมตึกลงข้างล่างฮะเมดแบงค์ มาเจอ Kaneda หน่อย โอ้เดี๋ยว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 เบรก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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวแรงเกินฮะเดี๋ยวร่วง แม่รู้สึกว่าด่านนี้แบบว่าสูงมากอะ อืมอย่างสูง เลี้ยวเป็นงูกันเลยทีเดียว มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยโอเค เฮ้ย อ๋อโดดลง มาเป็นไง เอ้าทำไมกลับมาที่เดิม ทางนี้แน่นะเอ้ยร่วง <laughs> มันต้องไปข้ามตึกตรงนู้นไม่ใช่เหรอขออีกรอบ มา มันต้องไปข้ามยอดตึกฝั่งนู้น ไปไปไปเมื่อกี้อาจจะเลี้ยวผิดที่ รู้สึกตอนออกตัวจะออกลำบากนิดนึงฮะ มา โอเคสวยงามเข้าโค้งเข้าโค้ง โอเค บินนิดหน่อย ยังอยู่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค let's go let it go let it go นี่ไง นี่ไง มาถูกทางแล้ว นายมาถูกทางแล้ว คาเนดะ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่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  เราต้องขึ้นทางนี้ ใช่ไหม ใช่ปะวะ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะเนี่ยงงทาง ถ้าไปทางขวามันจะกลับไปทางเดิมไง ถ้าขึ้นนี่อ่ะ <laughs> ขึ้นนี่ก็ก็อยู่ตรงเนี้ย งงมาก หรือว่าอันนี้มันคือ หรือว่าอันนี้มันคือเส้นชัยแล้ว หรือเปล่า แน่ๆเลยอ่ะ เออ ถ้าลงไปข้างล่างล่ะ อ๋อ ลงไปข้างล่างก็คือทางเดิมที่เราเพิ่งมาฮะ แม่ด่านมันหลอกเรานะครับ มันให้วนอยู่แค่นี้เอง ไปงั้นเราทิ้งดิ่งกันเลยแล้วกัน ไปผจญภัยข้างล่างกันต่อครับ สาม สอง หนึ่ง ยกล้อไปเลย วู้ฮู้ ว้า อย่างสูง อย่างสูง ยังไง แดะ <laughs> วิไต่ตึกเล็กน้อย นี่ ตีลังกาโชว์ไป ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งที่ ม้วนหน้าสองตลบครับ ว้า สุดยอด ไป เดี๋ยวเราไปดูสนามแดกกันดีกว่าครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับสนามแดก เหมือนมันจะวุ่นวายวุ่นวายชอบกลฮะ วิ่งหนีเจ้าหนี้กันหรือเปล่า <laughs> อารมณ์เหมือนวงแตกนะ โอ้ รู้สึกจะไม่ได้แข่งเลยวันนี้ มา วงแตกฮะ กระจายหนีกันหมดเลย <laughs> สงสัยหนีเจ้าหนี้ แหมโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปขับเล่นกัน วู้ฮู้ แรงๆอย่างนี้เดี๋ยวต้องจัดขึ้นเขาให้เขาหน่อย แต่ขึ้นแบบธรรมดามันก็ง่ายไปครับ เราต้องบินขึ้น <laughs> นู่นเลย เป้าหมายเราคือพระจันทร์ วู้ ไปเรื่อยๆ เอ้ย น้ำ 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 อย่าเพิ่งลงน้ำ โอ้โห เดี๋ยว สำรวจโลกใต้ทะเลลึกเลยฮะ มา เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งหลักก่อน โอเค ไปเลย ภูเขา โถ่เอ้ย ล่วงซะงั้น แม่ โอ้โห มาเกิดกลางแม่น้ำ เดี๋ยวว่ายเข้าฝั่งก่อน สายหมอบสายหมอบ ชอบไอ้นี่มากเลยครับชอบหน้าปัดมันมากเลยเป็นแบบ แม่อนาคตจริงๆ ดิจิตอล สวยงามสวยงาม ข้างหน้ารู้สึกจะเป็นรางรถไฟครับ มอ ไหนไปไต่รางกันหน่อย ติดไม้ติดก็ไม่กลัวมีเทอร์โบ โอเค ไปเลยซัดเจ้า วู้ฮู้ อู้ติดรางติดรางติดไม้หมอนนะมีสะดุดเล็กน้อย ไปอย่าไปอย่าไปอย่างแรง อย่างแรงเอานี่เข่าขึ้นทางนี้ วู้ฮู้ แม่สวยงามครับพระจันทร์เต็มดวง อยากกลายร่างเป็นหมาป่าเหลือเกิน ไปลุยลุยลุย ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวเราไปพิชิตยอดเขากันครับ โอ้โห จี พี เอส พาอ้อมหรือเปล่า จี พี เอส พาอ้อมจริงด้วยเราจะขึ้นทางนี้ เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปตามทางก็ได้นะรถเราแรงขนาดนี้ครับ ไป <laughs> รถแรงไม่พอบวกเทอร์โบเข้าไปนี่กลายเป็นซุปเปอร์รถเลย แม่ โอเค มาถึงแล้วเฮ้ยเจอตัวอะไรข้างหน้า ตัวอะไรอะนาย นายเป็นตัวอะไรเรามีของขวัญให้ มา เรานี่เป็นผู้เมตตาสัตว์นะครับ แด่ <laughs> ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยเต็มเต็มอ่ะเต็มเต็มอ่ะเอายังไม่ทันทำอะไรเลยตายเลย นี่ <laughs> ชาปนกิจให้เลยฮะ แม่ระเบิดสะกิดแค่นี้ตายเฉย โอ้พระจันทร์สวยมากเลยซาร่า ว้า สุดยอด ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวนะข้างล่างนี่คุ้นๆฮะ ไม่ได้เข้าไปนานละ จริงๆเวลาเล่นไอ้มอดแปลงร่างนี่เข้าไปทุกรอบฮะแต่วันนี้ วันนี้เล่นแบบ ไม่ได้แปลงร่างไงวันนี้เล่นแบบขับรถแต่งรถเดี๋ยวลองเทสหน่อยเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นนะ เรียกไก่ย่างออกมาก่อน ไก่ย่างห้าดาวแม่พูดแล้วหิวฮะ มาพร้อมลบ ลงทางไหน ลงทางไหนลูกเพ่ ไปไปมันทางนี้แหละรถเราบินได้ไม่กลัวอยู่แล้ว วู้ฮู้ ว้าว เอาละฮะก่อนเข้าค่ายทหารก็ ฝากกันไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยบุกค่ายทหารประจันบานโอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าทหารจะมาเยอะครับวันนี้ <laughs> มากันลั่นเลยยังไม่ทันเข้าเลยตุมตามตุมตามมาละเอาบินไปเลยวู้ มาเดี๋ยวก่อนขอเลี้ยวก่อนรถแรงกลัวที่ไหน มาเลยรถถังโอ้โหยิงไล่หลังมาโอ้โห <laughs> คันเบอร์เรอร์ ไปแล้วจังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนโอ้โห <laughs> สามนัดซ้อนนะ แม่ บินได้ไหม ว้าเป็นไง ตีลังกาสวยงามไหนขอกลับไปถล่มรถถังอีกรอบนึง อยากฆ่าทหารเหรอ มา เจอกันหน่อยฮะ พุ่งชนรถถังไปเด้ ถังจะเอาเหรอ พุ่งชนไปเด้ <laughs> พลังโหดมากครับพุ่งชนรถ พุ่งชนรถถัง อื้อหือวืดจะเอาล้อหลังกระแทกหน้าซะหน่อย ยอมไหมยอมไหม เดี๋ยวเจอ sticky bomb เอา sticky bomb ไปกินดิ เอาไปอีกเอาไปอีก เอาไปอีกดิ เอาไปอีก เรียบร้อย <laughs> สุดยอด